เขาเจ้าเดินมากันเยอะมากๆ เลย เดี๋ยวเขยภูไทพาย่างเข้าไปดู ก็มีผู้สาวมาถ่ายรูปกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดอกไม้สวยงามมากเลย ก็จะมีคนเดินมาแบบบ่ขาดสายเลยนะ เดินมาเยอะมากๆ เลย ปีงูก็ต้องเป็นงูสิเนาะ สวยงามมากๆ ข้างนอกก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งไปนี่เลยท่านผู้ชม รถไฟฟ้าวิ่งสวนกันเลย ข้างบนกับข้างล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าดูข้างล่างก็จะมีคนเดินแบบนี้ท่านผู้ชม เขยภูไทจะให้ดูไฟสีเสียง ไฟแสงสีเนาะ เว้าผิดหม่องหนึ่ง อยู่สยามพารากอนเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะ จะวิ่งลูดไปลูดมา เขาเจ้าเดินออกมาจากสยามเซ็นเตอร์ก็เยอะมากๆ เหมือนกันเด้อท่านผู้ชม ว้าว สบายดีครับ สบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทมาอีกแล้ว มื้อนี้เขยภูไทพามาเที่ยวสยามพารากอนเด้อท่านผู้ชมเด้อ สยามพารากอนนี่ก็จะทันสมัยมากๆ กำลังมาแรงมากๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทจะให้เบิ่งนี่ สวยงามมากๆ เลยเนี่ย สวยงามจริงๆ เขาเจ้าทำ เขาเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งนะ โอ้โห เป็นวงกลม สีสวยสดใสมากๆ โอ้ ลงเป็นทางย่างทางเดินลงไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเขยภูไทพาย่างเข้าไปเนาะ พาย่างเข้าไปว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็จะมีชาวต่างชาติ ชาวจีนเนาะ เขาเจ้าเดินมาดูมาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่สยามพารากอน โอ้ เขาเจ้าเดินมากันเยอะมากๆ เลย เดี๋ยวเขยภูไทพาย่างเข้าไปดู ก็มีผู้สาวมาถ่ายรูปกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ สุดยอดมากๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่สยามพารากอนเขาเจ้าทำให้ต่างชาติตะลึงได้นะ นี่ก็จะเป็นทางย่างทางเดิน มีน้ำตกตาดสองข้างเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็จะเป็นชาวต่างชาติเดินขึ้นมาเนาะ ก็จะสวยงามมากๆ ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ ว้าว เดี๋ยวเขยภูไทจะหันหลังกลับขึ้นเดินขึ้นไปใหม่เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เดินกลับขึ้นไปเลยบ้าง เคยไปพามาชมมาเบิ่งเนาะ ความสวยความงาม ของสยามพารากอน ก็จะเห็นสวยๆงามๆแบบนี้นะ โอ้ สุดยอดจริงๆ พระเจ้าก็ถ่ายรูปแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามมากๆสวยงามจริงๆ ว้าวสุดยอดมาก ทันสมัยมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้เนาะ โอ้โห อันนี้ก็จะมีคนเดินออกมาจากสยามพารากอนเป็นสายเป็นสายเป็นขบวนนะ นี่ไง พระเจ้าก็เดินออกมาแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนู้นก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์เนาะ โอ้เขาเดินมาจากสยามสแควร์เยอะมากๆท่านผู้ชม ก็อยู่สยามสแควร์มีงานนิดหน่อยเด้อท่านผู้ชมมีงาน ข้างบนก็มีรถไฟวิ่งด้วยท่านผู้ชมเห็นปะ นี่ก็มีคนงามมาถ่ายรูปแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วเด้อท่านผู้ชมเด้อ คือจะพาย่างพาเดินพาชมพาดูเนาะ ว้าว สวยงามมากๆ อู้เป็นมังกรใหญ่มากๆท่านผู้ชม ข้างในนะเดี๋ยวคือจะพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะ อันนี้ก็จะมีคนนั่งกันเลยตรงนี้เนาะนั่งใต้ต้นไม้ต้นไม้ก็เรืองแสงเรืองแสงท่านผู้ชม เดี๋ยวคือจะพาเขาไปเบิ่งสยามพารากอนก็ได้ไปเบิ่งมังกร ดอกไม้สวยงามมาก อันนี้ก็จะมี ตรงนี้ก็จะสวยงามมากๆเหมือนกันเด้อท่านผู้ชม ผู้สาวเดินมาน่ารักจริงๆ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนท่านผู้ชม เข้าไปดูเข้าไปดู ว้าว นี่ก็จะเป็นภายในสยามพารากอน ดึบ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  วู้ ดอกไม้สวยงามมากเลย เขาเจ้าตกแต่งได้สวยงามมากๆ มีน้ำตกตาดด้วยท่านผู้ชม ทางนี้ก็จะมีคนเดินมาแบบบ่ขาดสายเลยนะ เดินมาเยอะมากๆ เลย เยอะจริงๆ ท่านผู้ชม เขยไทยคิดว่าอันนี้จะเป็นมังกร ใช่หรือเปล่า หรือว่าเป็นงูปะ อ๋อ อันนี้เป็นงูเด้อท่านผู้ชม ไม่ใช่มังกร เป็นงู งู ปีงูก็ต้องเป็นงูสิเนาะ สวยงามมากๆ นี่คือเป็นหัวงูเด้อท่านผู้ชมเด้อ ออกมาข้างนอกก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งไปนี่เลยท่านผู้ชม รถไฟฟ้าวิ่งสวนกันเลย ข้างบนกับข้างล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว้าว ถ้าดูข้างล่างก็จะมีคนเดินแบบนี้ท่านผู้ชม เขยไทยออกมาข้างนอกเลยนะท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เขาเจ้าจะตกแต่งใหม่เป็นสีแดง สีแดงตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยไทยจะพาย่างพาเดินชมไปนิดหนึ่งเนาะ เขยผู้ไทยจะให้ดูไฟสีเสียง ไฟแสงสีเนาะ เว้าผิดหม่องหนึ่ง อยู่สยามพารากอนเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะ จะวิ่งลูดไปลูดมา ก็จะวิ่งแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ข้างล่างก็จะมีคนเดินเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนเดินก็ฝรั่งต่างชาติเดินเด้อท่านผู้ชม ทั้งคนไทยด้วย เขาเจ้าเดินออกมาจากสยามเซ็นเตอร์ก็เยอะมากๆ เหมือนกันเด้อท่านผู้ชม ก็เป็นขบวนเนาะ จะมีเอกลักษณ์มากๆ สยามพารากอนก็จะแบบนี้เนาะ สวยงามมากๆ เด้อ ประเทศไทยเขาเจ้าตกแต่งสถานที่ท่องเที่ยว ให้ต่างชาติมาเที่ยวมาดูเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยไทยจะขอลาจบส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ